สวัสดีค่ะนี่
ถ้าพูดได้จ้ะ นี่ดิ
ข้าวยามเช้ายามเที่ยงยามบ่าย
เข้าบ่ เข้าเขาก็
ยามเช้ายามบ่ายข้าวปลาหนึ่งตัวผักหนึ่งกะละมังกินกันสามคน
นอนแอดแอดอะไร
เวลากินไข่
เปลี่ยน
ปดา
ต้มนะ
ใจก็ได้นะ
อิ่มแล้ว
จะมากินปลาเผาก็ได้นะ
มากินอีกก็ได้นะป้าดา
ปดานอนแล้ว โอ้ฉันกินข้าวกล้องคนนะ
<coughs> ขยับผักคน
ข้าวกล้อง
อืม บ่ธรรมดาว่ะ
ธรรมดา โอ้ย ร้อนจากเตาเลย
เขาว่าอะไรล่ะตาจะยาชิ
ไม่ทันรับเด็กกินหัวได้เลย
เดี๋ยวโอ้ยเห็นกับเห็นสองคนเนาะให้ข่าวเฟรมน้ำแน่ เบิ้งนะเป็น เอาก็ไม่ได้ข่าวเฟรม
ไม่อะ
ถ่ายกัน
มัน เนี่ยมันหนึ่งแล้ววะปุ๊
เฮ็ดบาป
เอาจริงๆเนี่ยมันหนึ่งแล้วดิ
มันเต็มแล้วใช่ไหม มาแล้ว
ก็ตั้งใกล้เลย
อยากให้เขาเห็นปลาตัวใหญ่นะ
เดี๋ยว
หมด
คอยสิถ่าย
เออแม่ถ่ายคลิปก่อน
คลิป แล้วเราคอยสิเปิดเสียงย่าอาชิ
กดวางตรงใดประมาณนี้
อาจจะได้
<laughs> เคยเห็นแล้ว
ไม่ถ่ายอย่างเดียวเข้าห้องน้ำ
เด้อ
กินกับทาย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะโอ้ย
สวัสดีค่ะ
ปลาตัวใหญ่ๆปลาที่บ้านงา
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
วันนี้นะคะเราก็
หวาน
กินปลาเผานะคะ
อยู่กัน4คน5คนกับพนักงานคนใหม่นะคะ
เพื่อนกินแล้ว
คุณนะ เพิ่นกินเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อนกินข้าวเป็นเวลาดิ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เมื่อวานกินไม่หมด นะทุกคน
มาเด้อข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
นี่ก็เป็นอะไร
เช็ดเอา บอก โอ้คือตักข้าวมาหลายแล้วคือสิกินเบิดบ่ แนมเบิด
หลายเนี่ยค่อยก็หลายเนี่ย
จักคือจังสิกินบ่เบิดนี่แหละ บ่ค่อยหิวนะ
มัน มันไม่นึกอยากนะ
อืม จนบ่ายสองบ่ายสามล่ะ
มาจ้ากินปลานะคะก็ต้องคิดถึงใครเนาะ
ย่าบอกว่าไงปุ๊
คิดถึงใครเนาะเดี๋ยว
กินโลด
อย่าฟ้าวเดี๋ยวจะเปิดโทรโฟนให้ FC ได้ฟัง เราก็ทำการได้ขออนุญาตย่าแล้ว ฟังเลย
ย่าว่ายังไง
กินเลยจ้า
กินเลยจ้า
เพิ่นได้ไปเที่ยวเด้เพิ่นว่าหวานเนาะ
เดี๋ยวอีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่ทันรับเด็กกินหัวได้เลย
บอกว่าไอ้ไม่ทันรับเด็กไม่เท่าไหร่บอกว่าแค่กินหัวได้เลยเหมือนวะ
มันคนละเรื่องกันเลยนะ
เว้าแบบ
คนละมวล
เว้าแบบบ่เต็มเต็มปานใดนะ
กินหัวได้เลยว่าสันวะ
ยังเสียดายอยู่หัวมันน่ะ
หัวปลา
ที่จงไว้ให้อยู่ดอก
มา
หัวมันน่ะ
นี่ข่อยไปย่ำได้ข่อยออนซอนข่อยซื้อมาเห็นบ่นี่
อันนี้บ่
ผัวข่อยว่าซื้อมาเมื่อแรงกับเมียงอีกคือกันปลาทู
อุ้ยถ้าผู้ไปอยู่ข้างบ้านค่อยอยู่กรุงเทพนะเขา
เป็นยังไง
ไปเก็บเอาสดๆเลยต้นละ10 บาท
บ้า
จริงไปเลือกเอาเลยจะเอาต้นไหน
บ้า
อืม
อยู่วานอน20 บาทก็ได้หลายอยู่เด้
นี่ก็20 บาทสองหัวได้
อืม
ซื้อได้ซ้อนข่อยเอามาค่ะ หลักของข่อย
เอามา
ค่อยเอามาตักน้ำจิ้ม
เขาก็ตักน้ำจิ้มแล้วกิน
หัวอีหยังผู้หัวกะหล่ำบ่ หัวหยัง
นะผักเทวดาปลูกแล้วแหละ
อ๋อ
สลัดสลัด
สลัด
สลัดแก้ว
เทวดาปลูกตรงต้นเลยนั่นน่ะ
เมื่อคืนเนี่ยก็กินตัวนึงบ่ ปลาไทยบ้าน
ค่อยกินนิดเดียว ภาษาอะไรภาษาว่า เสือกับภาษา ย่ากินหัว
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มเสือบ่
น้ำจิ้มเขา
จิ้มเขา
เอาเป็นเมี่ยงนะคะ ค่อยชอบ พักหนึ่ง
เมื่อวานค่อยกินสองคำไม่เมี่ยง
ย่าบ่อยู่ค่อยกินหัวเอง
อืม
กินหัวได้เลยแล้ววะ ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นเย็น
บ่ต้มน้ำลวก
โอ้ย
โอ้กลางคืนไม่เดียวมันคือ
เสียเวลากินเลย
มันเคิบอันนี้ ร้อนๆใช้มือเลยนะคะทุกคนเราล้างมือแล้ว
แต่จะกินข้าวเจ้าใช้มือเลย
ใช่ มันไม่มีแกงนะ
อืม
กินช้อนก็ไม่อร่อย
นี่นะคะเมี่ยงปลา
ก็ทำฮะ โอ้ยปุตา
ผู้
ตาสวดด้วยข้างนี้
สวด
สาวกินข้าว
ด้วยข้างนี้ด้วย
โอน
<laughs> ตาสวด
โอนโอ้ย ทำข่าวสวดพี่น้อง
ภาษาอ้าไม่ได้อะปากเล็ก
อาไม่ได้
ผู้ใดจะเอาไปเป็นลูกไพ่คิดเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
เนาะ เห็นคำเขาเขาก็ย่านล่ะ
ห้อย ถ้ามันแดดมันขึ้นมาได้หาบันไดบ่เจอ ห้อยโพนใส่ลวด
ต้นไม้
ไปใส่ต้นไม้
เออ มันบอก เอาให้มันได้ต้นหนึ่งเลยให้มันมิดไปเลย
นั่ง นั่งห้อยเลย นั่งห้อยโพด ตัวป้าสั่งไว้เขาเห็นละสบายใจ แต่ตัวนั่นน่ะเขามีแต่ผู้หญิงบางเทื่อมันอาจจะบ่เหมาะในการปีน
อืม
ตั้งค่าไอ้เสือดีกว่า
เดี๋ยวเกิดมาอีกว่าติ
อืมเดี๋ยวเกิดมาม่า มันบ่เหมาะ แล้วค่อยไปหับ เด็กนักเรียนกลับมา
เขาก็มาพอดีแล้ว
จังไปขนหญ้าคัดมอดออกมาก็ได้ คำบ่ซั้น
ใครมาพอดี
คำบ่ซั้นก็ท่ามื้ออื่น
พวกเขา
ไม่ถึง
ท่ามื้ออื่นค่อย
เหรอ
ค่ำมืดเลย
ไปหับไปส่ง
ถ้าเขาได้ไปเที่ยว
อืม
ไปเที่ยวสิได้
เขาก็ว่าไป สะพานเลาะฟังโค้งเลาะหยังเด้อ
อืม
บ่
ไป
อืม
เขาจะว่าบ่
เรื่อยๆป้า
เอาไปดูในคลิปเขาด้วย
เอาเหรอ
ไทยบ้าน
อืมไม่บอกดูในคลิป
ข้อยบ่เห็นเนาะ
อืม
ข้อยก็ว่าจักแหละ
คลิปของ ของ ย่าที่ลอยมา
อืม
บ่
เออ สองคนเลยนะคู่เขานั่นแหละคนโยงคน นั่นแหละกับเสือ
ว่า
ปานเขาสิสะออนนำเพิ่นเขาไปนั่งรับลมอยู่
เบ้
ใต้หาดเพิ่น
ย
บ่พื้นหญ้าเชะ
ใครไม่อยู่โดนเมาท์มอยโอ้ยคักข้อย
อืม โอ้ยปู่เอ๋ย <laughs> ปู่ด่า ทำเขาตาสวดอดีล่ะ พวกบัทนนำไผ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เอ็นตรงไหนเป็นหลับ
อยากนอน
อืม
เมื่อชาติที่เรามาก็หลับแล้วเนี่ย
บ่
ที่ ให้เราบีบแกะปิ้งปิ้ง
ไปส่งของ
เออ
เราก็รับง่ายโพดเราเฮาน่ะนะนอนเพื่อสิหลับ
ไอ้เสือเด้อผู้หนึ่งรับง่ายข้นาด
โอ
รับคือโกนอีหลี
เฮาก็ นอนอยู่กับ
กินข้าวกับหยังจ้ะ
ไอ้เราเมื่อคืนแอนกับป้ากินอะไรกัน
ฮะ จักเฮ้ยภาษาเจ้ากินข้าวกับหยังมื้อเช้า
เมื่อเช้าแกงปลา แกงปลาเหลือเมื่อคืน
เขาบ่กินแล้วมั้ง เขาอิ่มหรือเปล่า
ลุงเสือกินกับหยังคะ ปิ้ง ลุงเสือกินปิ้งปลาไหลนะ
ฮะกินปลาไหล
อืม
นี่เนื้อ
ไม่เนื้อมันไม่ได้เล่นมันกระดูกเลย
ข้างกรอบ ผมตักสวดอีกกันเด้อ สามคำแล้ว สองคำแล้ว
แปดคำอิ่มคือลุงเสือว่านะ
คำที่สาม
แปดคำอิ่ม
อาหารมื้อเที่ยง เมนูลดน้ำหนัก กินได้
กินผักเยอะ
กินปลา กินผัก กินได้
ตอนเที่ยงบ่เป็นหยัง ตอนเย็นบ่ ตอนแลง
ขนาดค่อยมีกินเย็นนั่นแหละ
ตอนแรกจะกินได้ แต่บ่ให้เกิน 5 โมงแลง แต่ 5 โมงแลงมันจะเฮ็ดเวียกตอนเช้า
เออ
กินที 4 ทุ่มนอนเลยเหรอ
เข้าเฮือน เอา เข้าเฮือนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งสิ ผัวก็เฮ็ดให้กินท่าอยู่ อัน 4-5 โมงแลง แต่ของประมาณนี้
แล่นไปกินข้าวก่อนจั่งมา
โย แล่นไปกินข้าวก่อน มันก็ไปกินข้าวแล้วมันก็อยากจะนอน
ฮอดเฮือนแล้วบ่ได้ว่าสิมาเด้ติ ปานนั้น
เมื่อคืนก็ว่าจะร้อยยันสว่างสว่าง เย็นแล้วก็ไม่มีคนร้อยแล้ว
บ่แม่น คำว่าแล้ววะ ร้อยจนมืด มัน 5 โมงมามันเย็นเลยนะ
มันอยากจะเข้าบ้าน
อากาศมันเย็นนะ
มันอยากจะเข้าบ้านแล้ว
พออากาศมันเย็นแล้วมันก็เลยแบบ โอ๊ย หนาวละ ก็ยังว่าอันปีนี้ <laughs> จังซั่นบัดเลย คำที่สาม โอ้ย ก็สิเดินเอา 10 นิ้ว 10 นิ้ว เพลงที่ คำอยากนอนเขาไม่สนใจเรื่องกินเลยเนาะ
พอกันนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอาล่ะไปบ้าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กินข้าวอย่างอร่อย
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ มีแต่คลิป
สามคำ